ไทยแลนด์จะต้องเบียดให้ติดนะครับแข้งขวาเริ่มจะทำงานเหมือนกันแล้วนะครับโอ้ โดนหมัดขวาบวกไปอีกครับ
Anniversary ครับหกปีครบรอบหกปีอย่างยิ่งใหญ่ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดอย่างมั่นคง โอ้โหแล้วก็เดี๋ยวรายการนัดบิ๊กนัดใหญ่นี้จะอุ้ยมาหลุดปุ๊บโดนเลยครับอือหืออ่ะแต่ไม่สนครับจอมลงทุนอยู่แล้วเพชรไทยแลนด์เดินเปิดเกมครับมาซ้ายโอ้โห มาผัดกันได้เลยครับ
เอาละครับเริ่มจะเกี่ยวจะบางจะโต้ได้สวยๆเหมือนกัน เพชรไทยแลนด์ต้องขยับเข้าหานะครับเบียดเข้าไปต้องเดินเร็วกว่านี้ไปเดินช้านี่ดูครับโดนถีบทำลายจังหวะอีกแล้วโอ้โหเสาเอกมีศอกสลับเป็นมวยที่อาวุธจุกจิกนะครับเอามาดูกันที่วงในเขาบอกว่าอาชีพของเพชรไทยแลนด์เกาะได้ตีได้หรือเปล่านะครับเอาไล่แขนเอาไว้กดแขนเอาไว้เริ่มจะตีได้เหมือนกันพอเริ่มจะตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาแล้วครับ
อ้าวปลายยกปลายยก
เอาละครับเดินทางมาถึงยกที่